สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีมีความสุขกันค่ะ รักทุกคนเสมอเลยนะคะ วันนี้เรามาดูกัน เอาจริงๆวันนี้ตาไม่มีหัวข้อใช่ไหม น้องตาก็เลยไปอัดพลิกก่อน คราวนี้ก็บอก ถ้ายังไม่มานะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่อัด Random ก็ได้ค่ะ กลายเป็นว่า อยู่ๆก็มาในวินาทีสุดท้าย ที่ตาเก็บไพ่พลิกพอดี คุณคือที่สุดของโลกใบเนี้ย หัวข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่สุดยังไงนะ มาเริ่มเม้าท์มอยใส่ไพ่ tarot กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ดูสถานการณ์ตอนนี้กันหน่อยค่ะ ขอเช็คพลังงานคน Random นี้หน่อยนะคะ บางคนดูดวงบ่อยนะคะ บางคนก็เป็นหมอดูด้วย <laughs> คุณ สมมตินะ มันมีบางเรื่องเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย เช่นนะคะ สมมุติว่าคุณเกิดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตอะ แล้ว อุ๊ย มันต้องวันนี้แล้วอะ มันไม่ทันแล้วอะ หรือมันไม่ได้แล้วอะ อะไรเงี้ยค่ะ คุณจะผ่านมันไปได้เสมอเลยอะ มีคนที่ช่วยเหลือคุณเสมอเลย ไม่ว่า ใครก็แล้วแต่เนี่ย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากสิ่งที่คุณลึกๆข้างในที่คุณรู้สึกเช่น ฉันอะรอดตลอดเลย ฉันผ่านมันไปได้เสมอเลย ไม่ว่าฉันจะเจอกับอะไร ฉันก็ไม่เคยเจอทางตันเลย อาจจะเป็นความเชื่อตั้งแต่ตั้งต้นของคุณนะคะ คราวเนี้ยคุณมีมิตรภาพที่ดีๆใช่ไหม ขยายสิ 3ถ้วย คุณอาจจะเป็นคนที่เวลาที่อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ย เป็นคนตลกก็ได้นะคะ เป็นคนสร้างบรรยากาศ เป็นคนที่ทำให้ในที่ประชุมเนี่ยรู้สึกดีขึ้น หรือเวลาไปสังสรรค์กันก็มักจะเป็นคนที่เฮฮาก็ได้นะคะ มักจะช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ตอนเนี้ยตารู้สึกว่าคุณกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ คิดที่จะช่วยใครบางคน คิดที่จะช่วยเพื่อนนะคะ ที่เป็นเพื่อนรักกันมาหรือเขามาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า แล้วคุณคิดอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเนี่ย การที่มีใครสักคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ คุณก็ให้ได้ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างอะที่มันเป็นทางกายภาพอะ เงินอย่างเงี้ยค่ะ มันคือของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้อะ และข้างในคุณเข้มแข็งมากนะ คุณปลงเก่ง เดินออกจากสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ในชีวิตอะ คุณรู้สึกว่าคุณเลือกได้ คุณรู้สึกว่าคุณต้องเลือกก็ได้นะคะ บางคนรู้สึกว่าเลือกไม่ได้ แต่มันเป็นเพราะว่าเราอะไม่เคยคิดที่จะเลือกมันจริงๆก็ได้ แต่คุณชัด ตามองเห็นความชัดเจนในตัวของคุณมากนะคะ คราวนี้มาดูสิ บางคนอาจจะต้องเดินทางไหม มีการเดินทาง มาดูสิว่าคุณคือที่สุดของโลกใบเนี้ย ทำไมคุณถึงเป็นที่สุด ที่สุดของแท้นะคะ คุณจ่ายบางอย่างให้กับตัวเองก่อน ได้แล้วใช่ไหม คุณผ่านอะไรมาเยอะ คุณเห็นก้าวไม้เท้าใบนี้ไหมคะ คุณคือไม้เท้าที่มีดาวอะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่เก่ง ก็ได้นะคะ แต่คนไม่เก่งบ้าอะไร ผ่านมากี่ร้อนกี่หนาว แล้วเนี่ย ได้ตั้งขนาดเนี่ย คิงถือถ้วยก็ออกมาบอกว่าเก่งมาก คิงถือถ้วยประกบด้วยสเตรนเนี่ย เขากำลังบอกว่าเก่งกว่านี้ก็ไม่มีแล้วจ้า คน Random ที่มาดูเนี่ย ก็คือที่สุดก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะเจอกับ เรื่องปวดกระบาล สักแค่ไหนในชีวิตเนี่ย คุณผ่านมัน ไปได้ด้วยความแข็งแกร่งเสมอ คุณผ่านมันไปได้ด้วยการทบทวนตัวเองอะ หมายความว่าถ้าเราไม่เห็นตัวเองอะ เราจะ ไม่รู้ว่าเราเป็นคนยังไง เราจะไม่เข้าใจว่า เราต้องการอะไร หรือเรามีชีวิตอยู่ทำไมเพื่ออะไร นะคะ บางคนเนี่ย มีความฝันบางอย่างในตัวของคุณเอง แล้วคุณก็ ทำมันอะ คือคุณอาจจะ ไม่ทำมันโดยการที่เอาเงินก้อนอะ ไปลงทุนทันทีหรือต้องไปกู้เงินอะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณทำ เท่าที่คุณทำได้อะ ด้วยใจ สิ่งที่คุณเจออะ ทำให้คุณเป็นคนที่อดทน และแข็งแกร่งมาก คุณเป็นคนที่ อดทนอยู่กับ สิ่งต่างๆมากมายในชีวิตอะเพื่อครอบครัว และเพื่อคนที่คุณรัก ที่คุณสุด คือ คุณไม่ได้ค่อยทำอะไรให้ตัวเองอะ แต่ตาก็ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะดึงดูดอะไรในชีวิตที่เป็นเรื่องที่ดีๆอะค่ะ เราจะต้อง พื้นฐานอะเราต้องรักตัวเองก่อนเนาะ ซึ่งตามองเห็นว่าคุณมี คุณรักตัวเอง คุณเติมตัวเองได้ คุณจึงมีเป้าหมาย ให้กับคนอื่นได้ คุณไม่ได้ขาด คุณไม่ได้รู้สึกว่าขาดถึงแม้ว่า บ้านจะไม่ได้ใหม่ ไม่ได้หลังใหญ่ หรือ ไม่ได้มีเป็นร้อยล้านอะ แต่คุณรู้สึกว่า ความสุข ที่แท้จริงอะ จากภายใน มันหาซื้อไม่ได้ มันเกิดจากการ ใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชนของคุณ แล้วคุณได้เรียนรู้แล้วว่า ไม่ว่าฉันจะ มีของทางกายภาพเนี่ย เยอะเท่าไหร่ มันไม่ได้หมายความว่า มันจีรังยั่งยืนน่ะ หลายๆคนอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ มีเงินถึงหลายล้านอะนะคะ มาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าคนที่เข้ามามันก็จะมีแต่คนที่แบบ หวังประโยชน์จากคุณ คิดไม่ซื่อกับคุณ ซึ่งคุณรู้สึกว่า อย่างเงี้ย บางคนมีเงินอยู่ในกระเป๋าในบัญชีเนี่ย เรารู้สึกเป็นทุกข์อะ มีเยอะแยะถมไป ที่ตาเคยเล่าจำได้ไหมคะว่าเขามีการทำวิจัยแบบ4รุ่นน่ะ ใช่ไหม แล้ว คนที่ตายไวสุด <laughs> คือคนที่เป็นเศรษฐีทุกคนจำได้ไหมเนี่ย แต่เล่าให้ฟังอะนะคะ คราวเนี้ยก็อย่างที่ตาเคยบอกว่าการที่เรามีเงินเยอะสุดไม่ได้แปลว่าเรามีความสุขที่สุดอะ หลายๆคนก็บอกกันแบบนั้น คราวเนี้ยน่ะ บางทีอะการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีอะโดยเฉพาะกับตัวเองอะหรือกับคนที่เรามีอยู่ตรงนี้อะค่ะ การที่คุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป้าหมายยิ่งใหญ่ แต่ถามว่า ความสัมพันธ์น่ะมันดูยิ่งใหญ่กว่านะคะ คุณยึดเอา ความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวนะ เป็นหลัก แต่ตามไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปยอมเขาในกรณีสมมติถ้าคุณมีความสัมพันธ์เนี่ย แล้ว คุณไม่ได้เป็นตัวเองเลย อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วอะค่ะ ที่สุดของคน Random นี้ที่เป็นพลังงานของคุณจริงๆเนี่ย คือ คุณรักตัวเองเป็นจริงๆนะคะ และรักคนอื่นได้ แบบที่ไม่คาดหวัง ให้มากเกินไปด้วยอะ คือถ้าเราคาดหวังเนี่ย เราก็เจ็บ เราก็ทุกข์เองอะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าในวันที่เขาสมมุตินะคะ บางคนมีลูกเนี่ย เอาหรือคนใกล้ตัวเลย เช่นคุณมีคนที่คุณรักอยู่ใกล้ตัว ใครก็ได้นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ย เอาแบบนี้มันดีกับเธอมากกว่านะ แล้วคุณไปพยายามแบบยัดเยียดความคิดเนี่ย ซึ่งตาก็ต้องบอกตามตรงว่าตาก็เคยนะคะ แล้วมันเป็นไง ไม่ทำ <laughs> ไม่ทำค่ะ แล้วก็ฉันจะทำอีกแบบหนึ่งพอเขามาพูดแบบนี้เนี่ย เราก็ สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องไม่ตัดสินนะคะ นั่นคือเราได้ทำไปแล้วนะ เราได้บอกเขาไปแล้ว ให้เขาลองทำแบบนี้ แต่ถ้าเขาไม่ทำเนี่ย ก็หมายความว่าเขาต้องไปเรียนรู้เองค่ะ เขาต้องไปล้มลุกคลุกคลาน ไปเจ็บเอาเอง หรือมันอาจจะสำเร็จก็ได้ มันก็ต้องแล้วแต่ปัจเจก แล้วแต่บุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นที่สุด ของ Random นี้คือคุณของโลกใบเนี้ย คุณให้ และคุณรับเป็น คุณไม่ได้แบบให้อย่างเดียว ให้ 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 แล้วก็รับไม่เป็นนะคะ คุณรับเป็นด้วยนะ ซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะจ๊ะ แล้วสเตรนก็บอกว่า แข็งแกร่ง มาก คุณอาจจะดูแบบ ข้างนอกดูใจดี ข้างในโคตรเข้มแข็งอะ ที่สุดนะ ที่สุดของคลิปนี้แล้วจริงๆ ในปีนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันต้องการสร้างความมั่นคงเนี่ย คุณรู้เลยว่า ฉันต้องมั่นคงด้วยตัวเองก่อน จากรากฐานความคิดของฉัน และทุกอย่างมันจะมั่นคง คุณไม่เสียเวลาไปโทษทุกอย่างนอกตัว เพราะมันเสียเวลาจริงๆ คุณรับผิดชอบทุกคำพูด ความคิดการกระทำของคุณ ซึ่งนี่คือที่สุดนะคะ คุณรอดเสมอ เห็นไหม คุณคือ The Maker ผู้สร้าง ชอบจังเลยอะ เอาสำรับนี้มาทีไรไพ่พิเศษขึ้นอีกแหละ ชอบนะคะ อันนี้หมายเลข 23 นะ ถึงจะเป็นน้องเอเลี่ยน แต่ตาก็ไม่มั่นใจว่าตาจะโดนแบนหรือเปล่า เนี่ย ทำอะไรแล้วเป็นคนที่แบบ งานงอกเรื่อยๆ เป็นบุคคลที่หาตัวจับได้ยากมากจริงๆ หมายความว่า ปัญหามีไว้พุ่งชนอ่ะ โอ้ เนี่ย กดกระดิ่ง คุณรู้สึกว่า ไม่ว่าชีวิตของคุณจะมีหรือไม่มีอะไร แล้วคุณต้องการมีอะไร ฉันสร้างเอง ฉันจะคิดเองสร้างเอง เห็นไพ่ เรานึกถึงคนคนหนึ่งเลยที่เป็น คนที่ตา เคยรู้เรื่องมาก็คือว่า เขาสร้างบ้านด้วยตัวเขาเองอะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วมีภรรยาเป็นคนไทย เขาก็ คือเป็นแบบนั้นอะคุณเป็นแบบคนที่แบบโอเค ฉันจะอยู่ในครอบครัวแบบไหนฉันไม่สนฉันจะมีเงินเท่าไหร่ตอนเนี้ยฉันไม่สน แต่ฉันจะสร้าง มันและฉันรอดอยู่แล้ว ฉันเป็นลูกรักจักรวาล ฉันเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเข้าข้างฉันอะ แล้วเนี่ย ถ้าสมมติคุณอยู่ในที่ทำงานนะ คุณจะทำมันให้ดีที่สุดและ บางทีอะ คุณจะไปเพิ่มงานให้คนอื่นอะแล้วคนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบคุณก็ได้ เพราะคุณรักบริษัทไง พอคุณรักบริษัทอะคุณก็รู้สึกว่าเอาแบบนี้สิ เอาแบบนั้นสิ แต่มันก็มีอีกนะ คุณอาจจะแบบเสนออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันกลายเป็นว่ามันไปขัดแข้งขัดขาใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้ว เขาก็ไม่ชอบคุณ ก็ได้ ซึ่งถามว่าคุณรู้สึกอะไรไหม แต่ก่อนคุณอาจจะเครียด คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีแต่ตอนนี้คุณชมนะคะ <laughs> ชม ช่างแม่งนะคะขออนุญาตพูดให้พอนะคะ ต่อมาก็คือว่า คุณคือนัก ปลดล็อกวิชาก้าวดาบ <laughs> คุณคือนักปลดล็อกวิชาดาบอ่ะ3ดาบกับ9ดาบอ่ะ อยู่ๆคำนี้ก็ขึ้นมาเฉยเลยทุกคน เจ๋งไหม ความรู้ในตัวคุณเยอะคุณชอบ ฟัง ชอบเรียนรู้ แต่คราวนี้ค่ะถ้ามันมีมุมที่แบบ คุณจะพักอ่ะคุณอาจจะแบบไม่เอาอะไรละขอพัก คือพักจริงๆนะ อันเนี้ยคือคุณเลือกเองได้ แต่บางคนโอ๊ยไม่ไหวแล้วแต่ก็ต้องทำอ่ะ อันนั้นคือ mindset ของความขาดที่รู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำเราจะไม่มี แต่คุณรู้สึกว่า เดี๋ยวก็หาใหม่ได้วันนี้ขอพักไม่ไหวก็คือพักไม่ไหวก็คือลาป่วย ไม่ไหวก็คือแบบพักร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดีมากอะ แล้วคุณเป็นคนลึกอะ เฉียบคม ลึก และ เข้าใจด้วยว่าข้างในของคุณน่ะ ติดอะไร นักปลดล็อกวิชาดาบ เหมือนนี่เลย เหมือนชื่อวิชา เหมือนชื่อ skill นะคะ คุณรู้ว่า 3 ดาบ 9 ดาบเนี่ย ความเจ็บปวด ความคิดมาก ของคุณน่ะ มันมีส่วนไหนบ้าง มันอยู่ตรง part ไหนของชีวิตบ้าง แล้วคุณจะลงไปแก้มัน เพราะคุณรู้ว่าถ้าคุณเพิกเฉยอะ ต่อความรู้สึกเหล่านี้ มันจะกัดกินคุณ แล้วมันจะใหญ่ขึ้น แล้วมันจะแก้ได้ยากขึ้น คุณคือที่สุดของโลกใบเนี้ย The High Priestess ขึ้นมาตอกย้ำอะ คุณและคือคุณจริงๆ ผู้ทรงวิชาระดับลึกนะคะ The High Priestess เนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แล้วก็ดูลึกลับด้วยสำหรับ ถ้าใครที่ไม่รู้จักคุณจริงๆอะ เขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นแบบเนี้ย เวลาที่เขาได้คุยแบบ ได้ใช้เวลาร่วมกับคุณ เขาอาจจะรู้สึกว่า เออ คุณเป็นแบบนี้มาตลอดเลย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะ คุณดูลึกลับขนาดนั้นน่ะ หรือบางทีเขาอาจจะรู้สึก เออ เธอเป็นคนแบบนี้ด้วยเหรอ ทีหลังด้วยอ่ะ มีเสน่ห์มากนะคะ แล้วไม่ว่าจะกี่ล็อกเนี่ย เรื่องดาบเนี่ย ไม่ว่าจะกี่ดาบเนี่ย คุณปลดปล่อยมันได้ แค่คุณต้องรู้ว่า คุณจะต้องรู้สึกซ้ำๆในเรื่องอะไร คุณจะต้องรู้สึกตรงกันข้ามในเรื่องอะไร ถ้าคุณรู้ว่า ถ้าใจคุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ขาด คุณก็จะสร้างแรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากความกลัวไปสู่จักรวาล ซึ่งจะนำสิ่งที่กลัวมาให้กับคุณมากขึ้น คุณรู้ คุณเห็น คุณเก่งอะ เก่งมากด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตาแบบอยากเติมเต็มตัวเองอยากมีความสุข หรืออยากเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ อย่างที่ตาเคยบอกเนาะ แรงสั่นสะเทือนมีจำนวนอยู่ฝั่งซ้ายนะหมายความว่าเช่น รักปิติประมาณ 300 400 500เนี่ยนะคะ ถ้าด้อยค่าตัวเองก็ลบ0ไปเลย การด้อยค่าตัวเองนี่คือ ติดลบนะคะ ต่ำสุด ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ย มันจะเป็นคลื่นที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาค่ะแต่ที่เขา control ได้หรือควบคุมได้อะ เขาเห็น ว่าณเวลาเนี้ย คิดอะไรอยู่ ซึ่งก็คือคุณเห็น ว่าตอนเนี้ย คิดแบบเนี้ย มันคือคลื่นเท่ากับเท่าไหร่ มันดีหรือไม่ดีเอาง่ายๆไม่ต้องลึกขนาดที่ว่าเอ้ยคิดแบบนี้คลื่นเท่าไหร่แต่ว่าหมายความว่าคิดแบบเนี้ย มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าสมมุติ มีเรื่องลบๆเกิดขึ้นคุณอาจจะถามตัวเองว่า รับมันมาเนี่ยสมมติมีคนมาว่าคุณเนาะ คุณรับคำเขามาเนี่ย รับมาเราได้อะไร ไม่รับมาเราได้อะไร นะคะซึ่งมันมีประโยชน์หรือมันไม่มีประโยชน์คุณแยกแยะได้เก่ง คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรอ่ะ คุณจะไม่มัวแบบลังเลเลยถ้าจิตวิญญาณของคุณหรือ ใจของคุณมันบอกให้คุณทำ นะคะคุณคือที่สุดของโลกใบนี้นะคะ ไพ่ออราเคิลอยากบอกว่าอะไรจ๊ะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าให้คุณใช้เวลากับตัวเองนะคะ เพื่อเข้าสู่โลกของความเป็นจริง ก็คือที่คุณฝึกอยู่นั่นแหละ The High Priestess อ่ะ คุณคือหงส์นะ คุณคือหงส์ คุณไม่ใช่ คนธรรมดานะคะ คุณเยียวยาตัวเองได้แล้วคุณมีพลังงานของความอบอุ่น ที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้เยียวยาคนอื่นได้หวังดีต่อคนอื่นได้ คุณมีจิตวิญญาณที่อบอุ่นมากนะคะ รัก ความรักคลื่นที่สูงที่สุดเนี่ยจะนำพาสิ่งที่ดีๆให้เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างไหลไปปล่อยให้มันไปมันเป็นไปตามจิตวิญญาณของคุณ ปล่อยให้มันโฟลว์ ปล่อยให้มันเต็มไปด้วยน่ะ ความรัก การเยียวยา การเริ่มต้นไปสู่จุดใหม่ๆที่มันควรจะเป็น คุณคือที่สุดเพราะคุณรักเป็น คุณปล่อยได้ คุณเยียวยาเป็นคุณเข้าใจตัวเองคุณเข้าใจผู้อื่น คุณทบทวนตัวเองเป็นคุณจึงเป็นที่สุดค่ะเพราะหลายๆคนมนุษย์ ทั่วไปไม่เคยคิดวิเคราะห์ว่าเรา เป็นคนยังไง เช่นนะคะ เราพูดเรื่องของการที่ เวลาที่เราไม่ชอบอะไรเรามักจะเจอสิ่งนั้นใช่ไหม หรือการที่เรารู้สึกว่า เราไปโฟกัส กับอะไรของใครสักคนหนึ่งแล้วมันเป็นเรื่องเชิงลบอะเพราะเราฟิลเตอร์กับเรื่องนี้มาตลอดอะค่ะ เช่นเราไม่ชอบคนเอาเปรียบเราก็จะไปฟิลเตอร์กรองหาคนเอาเปรียบ แล้วเราก็บอกว่าเห็นไหมล่ะเจออีกแล้วเจออีกแล้วแต่เราเนี่ยแหละคือคนที่ดึงดูดนะคะไม่ได้หมายความว่าคน random นี้เป็นแต่ตา อธิบายว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรากลัวคนแบบไหนเราจะเจอคนแบบนั้นถ้าเรารู้สึกว่า คือทุกอย่างต้องปรับที่พลังงานในตัวเรา เราถึงจะเจอคนที่พลังงานเดียวกับเรานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพลังงานเราเป็นแบบไหนเรายังเจอคนเห็นแก่ตัวอยู่เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าคุณเห็นแก่ตัวนะ แต่มันหมายความว่าเรากลัว ที่จะเจอคนเห็นแก่ตัวนั่นเองนะคะ แล้ว พี่ขังอยากบอกว่าอะไร คุณคือที่สุดของโลกใบนี้ เพราะคุณเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่า ความอยุติธรรม หรือที่คนอื่น โวยวายเนี่ยมันไม่แฟร์เลยมันไม่โอเคอ่ะ คุณเห็น ว่าสิ่งนั้นน่ะ มัน มีประโยชน์ ต่อคุณอย่างไร เหมือนวิตามินดี B1 B2 B5 B4 ประมาณนี้นะคะแล้ว คุณเจอกับช่วงเวลาที่หนักหน่วง มาแล้ว โดนเอาเปรียบมาก็เยอะ แบกอะไรมาก็เยอะ และ คุณ เห็นว่าเรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว มันไม่ใช่เรื่องยาก มันเป็นเรื่องง่าย ก็คือเจออะไรมาหนักนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามีคนคนหนึ่งเขามาเห็นว่าเวลาคุณเล่าชีวิตของคุณให้คนอื่นฟัง ยกตัวอย่างนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยพี่ผ่านมาได้ไงอ่ะเป็นผมผมผ่านไม่ได้นะเป็นหนูหนูผ่านไม่ได้นะ นั่นแหละ เราอาจจะไม่ส่วนใหญ่เนี่ยเราอาจจะไม่เคยว่าเห็นว่าเรามีคุณค่ามากๆเลยนะเราไม่เคยชื่นชมเวลาที่เราผ่านเรื่องยากๆมาได้อะค่ะเราต้องฉลองชนแก้วน้ำเปล่าตลอดไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องอะไรมา เพราะฉะนั้นน่ะ คุณคือที่สุดแล้วค่ะ เก่งที่สุดเลิศที่สุดปังที่สุดรวยที่สุดและอุดมสมบูรณ์มากที่สุดนั่นเองค่ะ และคนที่ปกป้องดูแลคุณอยากบอกว่าอะไรคะก่อนไปนะคะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม จงเปล่งประกายออกมาให้โลกใบนี้ได้เห็น คุณมีดีเสมอ มีดีมากด้วย เธอสมควรได้รับสิ่งที่ดีเสมอ ทุกอย่างมีลงก็มีขึ้นเสมอ นะคะ นี่คือเรื่องราวของคน Random นี้นะคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานบวก แล้วก็การ healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตา ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ